ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องแม่รัดกินแซ่บแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะแม่รัดสิพาพี่น้องมากินตำทะเลรวมค่ะตำทะเลรวมปูม้าหมึกค่ะปลาหมึกค่ะหมึกสายค่ะแล้วก็นี่ค่ะ ปูม้าค่ะ นี่ละค่ะผักเข้ามื้อนี้ก็มีชะอมเนาะค่ะเนาะหรือผักขาเนาะค่ะเนาะก็มีหมักพริกหวานค่ะเหลือจากคลิปที่แล้วล่ะค่ะ สีส้มเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง แล้วก็มีมะระขมๆไหลเลือดไหลล่มคือเก่าค่ะพี่น้อง จ้าอันนี้มีไอ้ผักหอมป้อมเนาะค่ะเนาะผักหอมป้อมหรือว่าไอ้ผักชีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มีผักบุ้งค่ะผักบุ้งหน้าค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่รัดค่ะ ไปพี่น้องสดน้ำก่อน ห้วยหมักสตอพร้อมเด้อค่ะ เจอกันเหมือนเดิมค่ะพี่น้องหลังเลิกงานคือเก่าค่ะ ยามพี่น้องคิดฮอดแม่รัดคิดฮอดพี่น้องนะคะเนาะ อืม ปาดคือแซ่บแท้อืมอีกก่อน อันนี้เอามาสีสันซื่อๆค่ะ เพิ่มสีสัน ภาพมันออกมาสวยมากงาม อืม แซ่บ อืม ชีหอมค่ะ หลายพักหลายไม่ได้คิดบ่ออกเนาะค่ะเนาะ หลงหลงลืมลืมๆค่ะ อืม อืม ปูไม่รัดดองน้ำปลาไว้ค่ะ ซื้อมาสดๆค่ะ แต่ว่ามาดองไว้ให้เนื้อมันแบบ ตายเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บหวานค่ะ อร่อยมาก กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง กินสุภาพคนก็บ่อยากเบิ่งเนาะค่ะ ต้องกินให้เป็นตาแซ่บ อืม อืม หวานค่ะ พี่น้องได้หยังกินเนาะค่ะมื้อนี้ แซ่บค่ะ ผักขาก็แซ่บของเหม็นๆ อืม อืม หวานมากเลยค่ะ บ่ถิ่มเด้อค่ะขามัน ไปต่อหลังใหม่ มาแล้วตัวซอยมาแล้ว หมึกค่ะ อืม อืม <coughs> มะระบ่ได้กินโดนขมคือเก่าค่ะพี่น้อง ปลาหมึกสายกรอบๆ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง เห็นตัวหนึ่งไข่ๆอยู่ไสวะ อืม ถ้าเราดองน้ำปลาไว้ เนื้อมันจะนี่ค่ะ เนื้อมันจะนุ่ม เวลาใส่ตะไคร้พร้อมเด้อค่ะ หอมค่ะ แซ่บ เวลามัก อืม แมงวัน สองตัวแล้ว หาตัวไข่ก่อน อืม แซ่บ อร่อยมาก น้ำจิ้มตำใบค้างคืนแห้งแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง มันเข้าเนื้อเข้าหนังค่ะ ไม่รัดตำไว้ค่ะแช่ตู้เย็นไว้ มันเป็นน้ำน้ำยำอะค่ะ เก็บไว้ได้ค่ะ อืม สะใจค่ะพี่น้องแซ่บ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่รัฐแต่ละมื้อแต่ละคลิปเนาะจ้า แซ่บค่ะมื้อนี้ น้ำปลาร้าเจ้าของต้มเอง สุดยอดเลยค่ะ ใส่หยังก็แซ่บ น้ำปลาร้าสูตรยายขวัญค่ะ เราขายส้มตำมา ตั้งแต่ แม่แม่รัฐแล้วเป็นแม่ค้าขายส้มตำเนาะค่ะ แต่กี้เดี๋ยวนี้เราเศร้าแล้ว เราต้มไปแล้วแซ่บ ผู้ใดก็มักค่ะ อร่อยมาก แซ่บค่ะค่ะพี่น้อง เหลือแต่ขาค่ะแม่รัฐจะไปแหนลังไหมค่ะ คลิปนี้แม่รัฐก็จะลงนะคะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่รัฐเด้อค่ะ คลิปนี้พอซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ